นี่ครับ วิวงามๆครับผม น้ำตกชะแนน อันนี้น้ำตกเดือนมีนานะครับเนี่ย ชะแนน ชะแนน น้ำตกชะแนน ตอนเดือนมีนาครับผม ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยน้ำเต็มเบิดเลยครับ น้ำสิเต็มเบิดเลย แถวนี้ แถวบริเวณเนี่ยน้ำขาวเบิดเลยครับผม เพื่อว่าต่อน้ำเนี่ยมันมาต่อจากที่สูง มันจั่งบ่ได้สูบ บ่ได้ใช้เครื่องครับผม ปล่อยมันไหลเองเลยครับ อาจารย์เพิ่นก็เลยมาต่อไว้บ่อนสูงๆ เพื่อว่าสิไปวัด ให้มันไหลไปวัดครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปต่อท่อน้ำครับผม อยู่เทิงน้ำตก อันนี้แหละสะพานหินครับผมนี่ สะพานหินวัดชะแนน สิพาพี่น้องไปชมวิวนำครับผม โอ้ เสียงน้ำตกครับผม สิไปต่อน้ำ บ่อนน้ำไหลอยู่ครับ ไปต่อน้ำ น้ำบ่ไปฮอดวัดครับผม ย่างกันไป พากันย่างกันไปเบิ่ง ว่ามันเป็นสาเหตุใดน้ำจึงบ่ไปฮอดวัดครับ จับท่อน้ำครับผม มาสำรวจท่อน้ำว่าท่อน้ำแตกรั่วอยู่บ่อนไหนครับ เอ้า ก็เป็นตุ่มๆอยู่ โอ้ เพิ่นเปิดน้ำเบิ่งมั้งนี่ นี่ เพิ่นเปิดเบิ่งประตูน้ำอยู่นี่มั้ง
แสดงว่าอนุรักษ์มาเปิด
เออครับผม เปิดเบิ่ง โอ้ ฮอยเจ้าพ่อใหญ่เพิ่นครับผม ฮอยช้างป่าครับ ฮอยช้างป่าข้ามฝั่งครับผมนี่ นี่ครับ
มีข้อมูลเต็ม
นี่ครับ เข้าดงแล้วครับผม ธรรมชาติล้วนๆเลยครับนี่ นี่ครับผม แถวนี้ฮอยช้างป่าอยู่ครับผม ต้นไม้นี่โค่นไปบ่กี่มื้อฮอยใหม่อยู่ครับผมนี่ แถวทางไปนี่มันเป็นทางช้างผ่านครับผม ช้างหากินแถวนี้ครับ บริเวณนี้ช้าง ฮอยช้างนอนครับผมนี่ ฮอยเป็นแป้นนี่ครับผม ต้นไม้ต้นนี้มันมักมาสีครับผม เป็นแป้นนี่ฮอยช้างครับผม โอ้ ต้นไม้หักทับครับผม หักทับทาง แถวนี้บ่ โอ้ ฮอยช้างมาเฮ็ดนี่ โอ้ นี่ครับผม เห็นฮอยน้ำแตกแล้วครับผม นี่ครับ
ต้องเอามาครบ อันนี้เห็นมาเดียวเนาะ
ช้างมาเหยียบ สงสัยฮอยช้างเหยียบครับผม นี่ครับ ขี้ช้างครับผม ขี้ช้างครับ นี่ครับ ช้างมาเฮ็ดแป๊บหักครับผม นี่ครับ ฮอยขี้ช้างครับนี่
บ่ได้เอาอย่างในรถมาเขียนไว้ก่อนเนาะ
นี่ครับผม ฮอยช้างที่มานี่ครับผม อันนี้เป็นฮอยช้างย่างนะครับผม มันย่างผ่านมาเนี่ย อันนี้ทางช้างครับผม ที่มันไปเหยียบแป๊บน้ำครับผม ให้ได้แป๊บน้ำหัก นี่ครับ ฮอยไม้ยังเดียบๆอยู่ครับนี่ ฮอยช้างเฮ็ด มันย่างผ่านไปนะครับผม นี่แหละ คลองนี่แหละครับผม แบบนี้ สาเหตุที่เฮ็ดให้น้ำบ่ไปฮอดวัดครับผม นี่ครับ ตัดออกแล้วเรียบร้อย เสร็จแป๊บท่อ PVC ครับผม ที่ช้างเฮ็ดหักนะครับ อาจารย์เพิ่นกำลังซ่อมอยู่ครับ ต่อเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับบัดนี้ จุดช้างเหยียบเรียบร้อยแล้วครับ
พุ่นน่ะ ปกเอามาใส่
ไปรอบไปข้างหน้าอีกครับผม เพราะว่าหน้านี้มันหน้าแล้งครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี่แหละครับ อันนี้ก็ฮอยช้างเหยียบแป๊บด้วยกันครับผมนี่ มันซ่อมอยู่เลยครับผม ไปเลาะเบิ่งข้างหน้าเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดบ่ คือยามนี้ยามแล้งเพิ่นก็ต้องสิเบิ่งหัวกะโหลก เบิ่งจุดแรกว่ามันน้ำมันสิอั่นกุ้มบ่นะครับผม สิไปย้ายหัวกะโหลกมันใหม่ครับ ขึ้นไปเทิง ป่าเมซอดครับบัดนี้ กล้องอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่มีแนวจับหามื้อนี้ บ่คิดเด้ครับ บ่ได้คิดว่าสิเข้ามาซ่อมน้ำครับผม มื้อนี้มาวัด น้ำไหลบ่ไปฮอดวัด ก็เลยพากันเข้ามาซ่อมครับ ไม้เขาส่งไปแต่ดอกเลยนี่ เริ่มได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วครับผม น้ำตก พาพี่น้องไปเที่ยวน้ำตกครับมื้อนี้ นี่แหละครับผม แป๊บน้ำครับผม ถ้าช้างมันผ่านมา มันเหยียบ มันเห็นมันก็เหยียบครับผม ถ้ามันเหยียบก็ได้มาซ่อมครับผม น้ำไปบ่ฮอดวัดก็ได้มาซ่อมครับ จุดนี้นี่เป็นจุดเช็คน้ำมาคือบ่มาครับผมเนี่ย เป็นจุดเช็คน้ำครับ นี่ครับ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับพี่น้องครับ น้ำตกเดือนมีนาปกติมันสิแห้งแล้วครับ ปกติน้ำสิแห้งแล้ว มื้อนี้บัดนี้ฝนมาตกหว่างมื้อสองมื้อก่อนนั่นครับ ครับ ฝนตกสองมื้อก่อนก็เลยพอมีน้ำไหลเนี่ยครับ นี่ครับ น้ำตกนี่นี่ยังบ่ได้เปิดเลยครับผมนี่ เป็นเพราะว่าเพิ่นปิด ยังบ่ได้เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวครับ เพราะมันช้างป่ามาอยู่เรื่อยนะครับผม จุดแรกของน้ำตกชะแนนครับผม คนละแป๊บน้ำ แป๊บน้ำมันเขียวๆหมดนะครับผม อันนี้ก็คือแป๊บน้ำที่เราสิขึ้นไปเบิ่งครับผม ฮอดแป๊บน้ำครับ ทางขึ้นครับ ถ้าหน้าฝนนี่งามครับ ถ้าหน้าฝนนี่น้ำเต็มเลยครับเนี่ย น้ำเต็มเบิดเลยครับหน้าฝนนี่
ขอไทยผู้บาดเจ็บนะ
ครับผม ครับผม ถ้าผมบ่แม่นคนพื้นที่นี่จะบ่มีไผขึ้นมาได้อครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำตกเนี่ยเพิ่นปิดครับ เพิ่นบ่ได้เปิดให้คนเที่ยว ที่เปิดให้คนเที่ยวคือน้ำตกเจ็ดสี น้ำตกถ้ำพระสินะครับผม น้ำตกตัวนี้เพิ่นปิด เจ้าหน้าที่เพิ่นปิดครับ บ่ให้คนขึ้นมาเที่ยว ทางขึ้น สูงชันครับ นี่ครับ วิวงามๆครับผม น้ำตกชะแนน ครับ
น้ำตกเขาก็งามคือกันเนาะ
ครับ งามงาม อันนี้น้ำตกเดือนมีนานะครับเนี่ย ชะแนน ชะแนน น้ำตกชะแนน ตอนเดือนมีนาครับผม ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยน้ำเต็มเบิดเลยครับ น้ำสิเต็มเบิดเลย แถวนี้ แถวบริเวณเนี่ยน้ำขาวเบิดเลยครับผม ถ้าเป็นหน้าฝนครับ เพราะว่าต่อน้ำเนี่ยมันมาต่อจากที่สูง มันจังบ่ได้สูบ บ่ได้ใช้เครื่องครับผม ปล่อยมันไหลเองเลยครับ อาจารย์เพิ่นก็เลยมาต่อไว้บ่อนสูงๆ เพราะว่าสิไปวัด ให้มันไหลไปวัดครับผม ฝั่งนั้นเป็นภูสิงห์ครับผม ภูสิงห์ ภูสิงห์ที่มีไอ้นั่นแหละครับผม หินสามวาฬนะครับผม หินสามวาฬอยู่ทางฝั่งพุ้นครับผม หินสามวาฬ อันนี้น้ำตกชะแนนครับผม เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพิ่นต่อท่อแบบ ให้มันไหลเองนะครับผม ต่อจากที่สูงลงไปจากไอ้ที่สูงลงไปที่ต่ำ ลักษณะกาลักน้ำนะครับ ไคอยู่ดอก หน้านี้มันยังบ่มีตะไคร่น้ำครับผม ยังบ่มีแต่ขี้ไคร่น้ำ มันก็บ่มื่นปานใดครับ เอา สิพาพี่น้องเบิ่งน้ำตกก่อนครับผม นี่ครับผม ข้างบน นี่ครับผม ถ้าเป็นหน้าฝนนี่เต็มหมดเลยครับ น้ำแถวนี้ น้ำแถวนี้สิเต็มหมดเลยครับ น้ำมันนี่ แถวนี้เต็มหมดครับ อันนี้มันฝนตก 2 มื้อที่แล้วครับผม นี่ครับ 2 วันที่แล้วครับฝนตก กำลังอ่อนๆ กินกับลาบเหมือนกันนี่พี่น้อง ผักสะเม็กครับผม บ่อนช้างอยู่ครับผม ช้างมาพักผ่อน นี่ครับ มันข้ามไปข้ามมา มันก็มาพักอยู่นำมันเนี่ยครับ นอนอยู่นำมันเนี่ยมั้งครับนี่ เบิ่ง นี่ไม้หักครับนี่ อาจสิมาหลายมื้อแล้วครับนี่ มาโดนแล้ว จนไม้แห้งแล้วครับนี่ โอ้ เห็ดบด เอ้า เห็ดบดตัวนี้ โอ้ มันแก่แล้วพี่น้อง เห็ดบดแก่แล้วครับนี่ มันเพิ่นมาเล่นนะครับนี่ ช้างป่า นี่ครับ ต้นไม้หัก ต้นไม้หักครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตกอีกบ่อนหนึ่งครับผม หาดทรายงามๆ นี่ครับ อันนี้ก็เห็ดช้าง บ่อนช้างเห็ดหักครับนี่ หาดทรายงามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ช้างเห็ดหักครับผม นี่ครับผม ฮอยเพิ่นมาครับนี่ ฮอยเก่าแล้วครับนี่ ฮอยช้างมาครับผม ฮอยเก่าแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำตกอีกบ่อนหนึ่งครับผม เอิ้นว่าวังมนครับผม นี่ครับผม หาดทรายงามๆ ครับผม นี่ครับ บ่อนนี้เขามาซ่อมน้ำครับ พระอาจารย์มันกำลังกับไอ้คนวัดนี่แหละ มันกำลังซ่อมอยู่ทางพุ้นแหละครับ นี่ภูสิงห์ครับผม ภูสิงห์
ตกคะแนน
นี่แหละครับผม ลงมาฮอดข้างล่างแล้วบัดนี้ สิเมือแล้วครับผม ปิดซ่อมน้ำเรียบร้อยแล้วก็สิเมือแล้ว ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผม มานำครูบาอาจารย์เพิ่นครับ ก็ซ่อมเรียบร้อยก็สิพากันเมือ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม ก็คลิปหน้าคลิปไหนค่อยว่ากันใหม่ครับผม บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดครับผม บ่มีแนวถ่ายครับ เอา นี่แหละครับผม ก็แค่นี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม